Sport of the Day กับสำนักข่าว INN แฟนมวยแห่ต้อนรับลุงลุงอูมาคานกลับถึงบ้านที่เซเนกัลหลังคว้าแชมป์โลก ONE MMA รุ่นเฮฟวีเวทเพจ ONE Championship Thailand เผยแพร่ภาพบรรยากาศการต้อนรับกลับบ้านของลุงลุงอูมาคานแชมป์โลก ONE MMA รุ่นเฮฟวีเวทคนล่าสุดโดยมีข้อความว่าเมื่อแชมป์โลกกลับถึงบ้านการต้อนรับจึงต้องยิ่งใหญ่ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้ปรากฏในโลกโซเชียลก็มีแฟนมวยเข้ามากดไลค์กดแชร์พร้อมกับชื่นชมลุงลุงเป็นจำนวนมากทั้งนี้เว็บไซต์ onefc.com ได้เปิดความเป็นมาราชันชาวแอฟริกันคนแรกลุงลุงแชมป์โลก ONE MMA รุ่นเฮฟวีเวทคนล่าสุดโดยเนื้อหาช่วงหนึ่งระบุว่าลุงลุงอูมาคานนักมวยปล้ำดาวดังจากเซเนกัลสร้างประวัติศาสตร์จากการเอาชนะคะแนนอนาโตลีมาลีคีนแบบไม่เอกฉันท์ในศึก ONE 169 เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งนี้เส้นทางของลุงลุงใน ONE Championship เริ่มต้นไฟต์แรกในเดือนมกราคม 2564 ด้วยความมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุดคือการคว้าแชมป์โลก ONE MMA รุ่นเฮฟวีเวทก่อตัวขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้าสู่องค์กรตลอด 3 ปีภายใต้สังกัด ONE ลุงลุงสั่งสมผลงาน MMA รุ่นเฮฟวีเวท 6 ไฟต์เก็บชัยชนะได้มากถึง 5 ครั้งจนทำให้ได้รับโอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกกับอนาโตลีมาริคีนแชมป์โลก MMA 3 รุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ในศึก ONE 169 เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามการเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกครั้งแรกลุงลุงต้องพบเจอกับคู่แข่งสุดอันตรายอนาโตลีไม่ยอมปล่อยเข็มขัดง่ายๆทำให้ตลอดการแข่งขัน 5 ยกต่างฝ่ายต่างออกอาวุธและหาหนทางที่จะปิดเกมกันอย่างสุดความสามารถแต่แน่นอนว่าผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวและผลจบลงด้วยชัยชนะของลุงลุงชัยชนะครั้งนี้ส่งให้เจ้าตัวบรรลุความฝันที่ตั้งมาหลายปีก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของกติกา MMA โดยการคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มาพาดบ่าและสร้างตำนานเป็นชาวแอฟริกันคนแรกที่คว้าเข็มขัด ONE มาครอบครองได้อีกด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยบทสัมภาษณ์แรกของรูเบน อโมริมหลังนั่งกุนซืออย่างเป็นทางการลั่นพร้อมพาทีมทวงคืนความสำเร็จสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดตัวรูเบน อโมริมเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการพร้อมปล่อยบทสัมภาษณ์แรกอย่างเป็นทางการของกุนซือวัย 39 ปีในฐานะกุนซือคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอโมริมกล่าวว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะรู้ว่าสโมสรแห่งนี้ยิ่งใหญ่แค่ไหนจะทำทุกอย่างเพื่อทีมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้สโมสรแห่งนี้อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นและเชื่อว่าจริงๆเราจะประสบความสำเร็จนอกจากนี้รูเบน อโมริมยังได้บอกอีกว่าแฟนๆจะได้เห็นแนวทางการเล่นของแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเขาในเกมบุกเยือนอิฟสวิชทาวน์วันที่ 24 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนผมคิดว่าคุณจะได้เห็นแนวทางของผมคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ผมไม่รู้แต่คุณจะได้เห็นวิธีการทำทีมของผมคุณจะได้เห็นการยืนตำแหน่งของนักเตะคุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงระดับที่เราจะต้องไปให้ถึงคุณจะรู้สึกถึงมันคุณจะได้เห็นแนวทางของผมรับประกันได้สุดจัดบาสเฟมเฉือนคู่ฝรั่งเศสคว้าแชมป์แรกศึกเจแปนิสมาสเตอร์การแข่งขันแบดมินตันรายการคุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน 2024 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 ที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศลาเพียวสามพาน คู่มืออันดับ 201 ของโลก พบทอมกีเซลกับเดลฟินเดลู คู่มืออันดับ 22 ของโลกจากฝรั่งเศส เกมนี้บาสกับเฟรมสู้อย่างดุเดือด และเล่นเป็นทีมเวิร์กกว่า ก่อนจะเบียดเอาชนะไปแบบหวุดหวิด 2-1 เกม โดยคะแนน 21-16 10-21 และ 21-7 เป็นการคว้าแชมป์ในระดับเวิลด์ทัวร์รายการแรกของการจับคู่กัน พร้อมรับเงินรางวัล 33,180 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,160,000 บาท ด้านคุณหญิงปัทมาลีสวัสตกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวว่าต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมคู่ผสมคู่ใหม่ บาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศลาที่สามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จ หลังจากที่ทั้งคู่เพิ่งมาจับคู่กันใหม่ หลังจากโอลิมปิกเกมที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เชื่อว่าถ้าหากทั้งคู่ได้มีการฝึกซ้อมและมีการเล่นที่รู้ใจกันมากขึ้นไปเรื่อยๆ จะสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปของนักกีฬาแบดมินตันไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันหลีหนิงไชน่ามาสเตอร์ 2024 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซุปเปอร์ 750 ที่เซินเจิ้นประเทศจีนระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ก้องสมเกียรติบิดแซงคว้าท็อป 10 ส่งท้ายโมโต2ก่อนเลื่อนขั้นบิดโมโตจีพีปีหน้า การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของศึกโซลิดาริตี้กรังปรีออฟบาร์เซโลนาเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยก้องสมเกียรติพารถแข่งหมายเลข 35 จากอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย เริ่มเกมจากกริดที่ 19 ก่อนจะมีเหตุชุลมุนที่โค้งแรกจนล่วงลงไปถึงอันดับที่ 25 อย่างไรก็ดีนักบิดชาวไทยกลับเข้าสู่จังหวะที่ยอดเยี่ยมไล่แซงคู่แข่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง บิดคว้าอันดับ 10 ด้วยเวลา 36 นาที 39.827 วินาที พร้อมรั้งอันดับ 12 ของโลกในรุ่นโมโต2โดยเก็บไปทั้งสิ้น 104 คะแนน ก่อนขยับขึ้นสู่รุ่นใหญ่ที่สุดของโลกอย่างโมโต GP ในฤดูกาลหน้า ด้านกองทัชกรเจ้าของหมายเลข 5 ในศึกโมโตทีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพบิดคว้าอันดับที่ 24 ในสนามสุดท้ายมาครอง โดยเวลา 33 นาที 4.790 วินาที ปิดฉากฤดูกาลแรกด้วยการปลดล็อกคว้าแต้มได้สำเร็จ โดยปีหน้านักบิดดาวรุ่งชาวไทย ได้รับการยืนยันลงสนามในเวิลด์กรังปรีต่อไป รวมกับต้นสังกัด Honda ทีมเอเชียทั้งนี้ก้องสมเกียรติจะเป็นนักบิดโมโต GP ชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ โดยจะลงบิดรถแข่ง RC 213V ของ Honda เป็นครั้งแรกในการทดสอบหลังจบฤดูกาลในวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนนี้ที่เซอร์กิตเดบาร์เซโลนาคาตาลุญญาประเทศสเปน